我は魔を下す仙人。雑魚ども、邪魔をするな。取るに足らない。これは代償、殺生してきた報い。諸行無常、一切皆苦。だが、我はすでに覚悟している。ご勝よ、根絶しろ。散れ。
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแฟตแคสเตอร์ไนทูมิทยูนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่กับเกนชิน ชิมเกลือนะครับผม นะครับ เพราะว่าวันนี้มีอัปเดตนะครับผม ก็คือ คุณพี่ Xiao นะครับผม ผู้ กำราบนะครับ ผู้พิทักษ์นะครับผม เนี่ยนะครับ พอดีผมมี14อันนะครับผมอาจจะเสียดายที่ว่าผมไม่ได้
騎士団のみんなは
กดให้ท่านผู้ชมดูว่า
真面目にやっているのだろうか。
ไอตอนที่ผมกดของตู้กันยูผมได้ตัวนี้แทนนะครับผมร้องไห้ไปทีเดียวเลย หมดไป40เม็ดเลยครับผม กดได้ตู้ที่30นะครับ ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าจีนนะครับผม ซึ่ง วันนี้เขามีการอัปเดตแบบอวดตัวละครด้วยครับ สมมติเพื่อนคนนี้ใช่ไหมครับ อวดตัวละครแบบนี้เลยนะครับผม ตู้โชว์ตัวละครนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นผมนะครับ ผมก็จะโชว์แค่อันนี้พอ เพราะว่าไม่อยากโชว์อะไรเยอะมาก นี่ครับ สำหรับใครที่เล่น PS4 ก็ กด R3 นะครับ แล้วก็กด X นะครับผม อันนี้เอาออก อันนี้เอาเข้านะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองตัวละครนะครับ พี่ Xiao นะครับผม อันนี้ ทำ quest ก็นะครับถึงจะได้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวเราทำ ลองตัวละครเลยนะครับผมก่อนที่จะลองตัวละครเราก็ กด กาชานะครับผม ก่อนที่จะกดเราก็ต้องไป หาที่ดีๆสูงๆ ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมี quest มาใหม่นะครับผม กิจกรรมมาใหม่นั่นเอง นั่นก็คือ มอนตัวใหม่นะครับ มันก็จะ drop ของให้นะครับสำหรับเอาไว้อัพตัวละครได้นะครับผม นี่ครับ ที่อยู่มันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยท่าเรือนะครับ นี่เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดันนะครับผม ไปสู้กับ ชายได้เลยนะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับมา อันนี้ก็อีกอันนึงนะครับผม โอเค งั้นเราก็ เดี๋ยวค่อยทดสอบนะครับ ผมกดกาชาก่อนนะครับ ไปอยู่ที่สูงก่อน มันใช้อะไรอะมันใช้หอกใช่ไหม อ๋อโอเค แต่เราไม่เอาเซียนหลิงมาแล้วกัน เอาเซียนหลิงก็ได้ เพื่อกดเราได้แล้วกันนะครับ เซียนเหลืองตัวเดียว ตายคาที่มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เซียนหลิงไป เลย ตัวเดียวพอเนี่ยนะครับ ผมตกให้มันตายเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่าจะกดได้หรือเปล่า ผมกดแล้วผมกดกระโดดแล้วก็กดโอเนี่ยนะครับ มันก็จะพุ่งชนลงมานะครับ
お腹が痛い。
โอเคเรามาตรงนี้เลยนะผมเดี๋ยวลองกดดิ มา ขึ้นเลยนะครับผม ตัวเปียกโชคเลย โอ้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  อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม มันขึ้นยากนะครับผมตรงแถวแถวปลายมือมันนะครับ แขนนะครับผมมันอาจจะขึ้นยาก เนี่ยครับมันขึ้นยากนะครับ เดี๋ยวพักสปีดแป๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวติด นี่ได้แล้ว นั่งเลยนะครับ แล้วเราก็ ชึบ เฮ้ย กดทันกดทัน ไป กดเลยนะครับผม แต้มบุญ จะมาไหมครับผม ไปดูกัน ไปดูกัน ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แค่ของธรรมดานะครับผม ได้อาวุธนี่สีดาวนี่โอ้โห เศร้ามาก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ได้ตัวนี้โอ้ โหดีโอน่าครับผม มาสองตัวจะมาอีกไหมครับผม โอ้โห ดวงดีอยู่ดวงดีอยู่ กด เดี๋ยวนะครับผม กดแรกแป๊บหนึ่งจึ๊บ2 เมตรไป ไปเลย6 อันนะครับกดเศษ มาดูกันนะครับ ข้าม มาเลย ข้ามรัวๆครับ อันนี้เศษนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรมาก เก็บไม่ว่างั้นเนี่ย วันนี้ เทกระจาดเลยครับ ไปอีกอันนึง ก็ดีอยู่ นี่ตัวนี้ นี่ดีโอน่าก็ได้แล้ว กลุ่มดาว เอาไป อันนี้ไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้อัพตัวนี้อยู่แล้ว ดีโอน่ายิ้มเลย ได้ดาว ได้มา1ดาว ไปกัน แล้วก็ อยู่ตรงนี้เนี่ย ลองตัวละครนะครับผม ไปกันเลย พี่ Xiao มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมพี่ Xiao อาจจะ พี่ Xiao เวลาใช้อันตีนะผมเลือดมันก็จะลดด้วยนะผม
ミュージック。
นี่ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะผม
無駄だ。逃がさぬ。
เดี๋ยวรอตัวใหญ่มาก่อน นี่ไงตัวใหญ่
西洋鍋。
แล้วเลือดมันก็จะลดนะครับ เวลาติดท่านะครับ
ここだ。
จบแบบอย่างรวดเร็วนะครับ
準備できたかな？
อีกรอบหนึ่ง
みんなを守るから。
ไป ทีหนึ่งนะครับ
無駄だ。消
มา มันจะกระโดดสูงระดับหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะมีหอกมาด้วยนะครับ มา
準備できたかな？元気出してよ。
消えろ。無駄だ。無能。
มา
風よ。逃がさぬ。知れ。
มาเลยมาเลยลุมเลยลุมเลย
逃がさぬ。行くぞ。
มา
西洋鍋。無駄だ。無能。無能。無能。
เนี่ยครับเลือดมันก็จะลดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลอดเลือด เดี๋ยวสมมติผมใช้ได้ไหมครับแล้วดูนะครับ
わめくがいい。
ติดธาตุแล้วดูนะครับ มันก็จะบาดเจ็บด้วยนะครับผม
くだらない。
みんな頑張ってね。
ซึ่งต้องมีตัวเติมเลือดก็คือผมก็มีจีนมันก็ดีด้วยนะครับผม
散れ。逃がさぬ。消えろ。逃がさぬ。逃がさぬ。逃がさぬ。
มันก็จะเคลื่อนไหวเร็วนะครับผมอันตินี้
くだらない。わめくがいい。ここだ。ここだ。風よ。風よ。無能。風よ。
จะหนีไปไหน
みんなを守るからね。
นี่ครับมันก็จะประมาณนี้เลยครับผม อันนี้ตาสุดท้ายมา
わめくがいい。逃がさぬ。行くぞ。無能。風よ。西洋鍋。無駄だ。無能。無能。
みんなを守るからね。
ฮิวเลือดตัวเองแป๊บ
消えろ。
มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค มันมี2 skill นะครับผม เวลากดนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับ เนี่ยตัวละคร นี้เลยนะครับ อาวุธ 5 ดาวนะครับ Artifact นะครับ กลุ่มดาว พรสวรรค์ มีครบหมดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ โอเค ผมสายเก็บนะครับผมเกมนี้นะครับ ผมไม่ได้สายเติมนะครับผม พอดีที่เห็นว่าที่มี40หรืออะไรเงี้ยครับพอดี ผม ก็คือผมอันนี้นะครับ ผมไม่ได้เติมนะครับผมย้ำอีกทีนะครับผมสายฟรีนะครับผม พยายามเก็บ quest นะครับผมตาม quest สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วพบกันหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะครับ
太古の昔、リーユエは正気に満ち、魔にあふれていた。敗北した魔人の残骸は怨嗟をまき散らし、やがて妖魔となった。妖魔は疫病、怪異、そして変異を次々と起こした。やがて、岩王帝君は仙人の夜叉を招集し、魔を滅することにした。彼らは護法のため殺生し、悪を滅することを岩王に誓った。
しかし長い決戦の中、ご死傷にとらわれ、魔人の憎悪に染まってしまう。恐怖に支配され発狂する者、同士討ちで死に至る者、精神が壊れ魔物となる者。最も強かった5人の先週夜叉のうち、3人が悲惨な死を遂げ、1人が行方不明となった。幾千年の時を超え、生き残ったのは降魔大聖ただ一人。そして、彼の姿を覚えているのは、古雲閣に照らされる月明かりと、敵歌集の笛吹きだけとなった。